แล้วทีนี้ผมว่ามัน
ครับ
ไอ้ paper เนี่ยมันดูเดิมไปมันคนทำเยอะแล้วอะไรประมาณเนี้ยครับอาจารย์
อืม
แต่ว่ากราฟมันก็ พอน่าสนใจอยู่ครับพอผมแบบน่าจะโอเคกับกราฟพวกนี้อยู่ อะไรประมาณนี้ครับอาจารย์ แต่ทีนี้ผมก็เลยพับตัวนี้ลงไปผมก็เลย
อืม
ได้ยินอาจารย์พูดถึงไมโครเวฟผมก็เลย มาสนใจตัวนี้แทนครับแต่ผมก็น่าจะใหม่กับไมโครเวฟเรื่องปฏิบัติการหรือว่า เรื่องอะไรพวกเนี้ยครับอาจารย์
เราก็สามารถที่จะทำควบคู่นะขนานกันไปได้
ใช่ เป็น
ซึ่งตรงนี้เนี่ย
ทำ
เรา มันอยู่ที่เราดีไซน์งานของเราอะ
ครับผม
ว่าเราจะดีไซน์งานของเราแบบ ให้มีอะไรที่เป็นแบบพิเศษ มากกว่าเดิมบ้างอะนะ กว่าที่เขาทำอะ
ครับ อาจารย์ครับแล้วก็น่าผมก็น่าจะมีปัญหาในพวกของโครงสร้างต่างๆเนี่ยครับที่ผมโชว์ให้อาจารย์ดูครับ
อืม
อันนี้ก็คือผมน่าจะไม่ค่อยเก่งหรือว่าไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่พวก
โครงสร้าง เราต้องไปหาข้อมูลมาไง
โอเคครับ
สัมมนาไง
ครับ
คือต้องไปศึกษาเพราะว่าคนที่จะได้ก็คือคนที่ศึกษาเองอ่ะ
ครับ
เออ
แล้วก็ทีนี้ก็นี่ครับกลไกมันก็จะเป็นประมาณนี้แล้วสุดท้ายมันก็ จะถูกนำเอาไปใช้ในพวกโทรศัพท์อะไรประมาณเนี้ยครับอาจารย์แต่ว่ามันไม่ใช่กราฟีนนะครับมันคือ
อืม อืม Active Carbon
biochar ใช่หรือว่า Active Carbon นั่นนะครับอาจารย์
อืม ไม่คือจริงๆอ่ะอย่างมากเราทำเปรียบเทียบกันก็ได้
ครับ
คือไม่รู้ว่าอย่างไมโครเวฟเนี่ยเวลาที่เราทำเนี่ยมันจะมีอะไรที่เขายังไม่ได้ศึกษามาบ้าง ถามว่าไมโครเวฟมันทำได้ไหม
ใช่
มันก็น่าจะทำได้นะแต่ยังไม่ลองคือผมก็ยังไม่ได้ลองอ่ะคืออันไหนที่อยากจะทำนี่คือผมจะลองก่อนเป็นอันดับแรก
ครับผม
<coughs> เออมันทำได้มันก็ค่อยหาอะไรที่มันแบบ พลิกได้ไง แต่ทีนี้ถ้าเกิดเรา run ตาม process ของเขาอะส่วนใหญ่ run ไมโครเวฟก็คือเขาก็จะ vary ในเรื่องของ กำลังไฟฟ้ากับเวลา
ใช่ครับเวลา
<coughs> ในเรื่องของวัตต์กับเวลาแล้วในการเกิดเป็น Active Carbon ซึ่งจริงเราอาจจะทำเปรียบเทียบกันก็ได้คือผมคิดว่าอย่างมากอะทำเปรียบเทียบกันระหว่าง Pyrolysis โดยการใช้ความร้อนกับ การทำโดยใช้ไมโครเวฟอะ
ไมโครเวฟ
<coughs> แล้วก็เปรียบเทียบ property กันแค่นั้นก็พอแล้ว
แค่นี้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับอาจารย์
เออของเฮมกับของไหมอ่ะ
อ๋อ
Kru_Mint เข้ามานะเดี๋ยวผม ขออนุญาตแชร์
ครับโอเคครับ เอาเลยครับอาจารย์
ขออนุญาตแชร์รูปนะ พอดีอันนี้ก็คือที่แบบ <coughs> อันนี้เป็น
เป็นใหม่อะครับหรือว่า
ไหมที่ ผมไม่แน่ใจว่าผม จะนะผมต้องมาขยายจากตรงนี้ อันนี้คือที่ได้จากเตาเผามาผักไหมนะ <coughs> อันนี้ก็เป็นงานวิจัยอันเก่าที่เคยทำก็คือเอาเส้นไหมจากกำนันจุนเนี่ย คือ มาทำให้เป็น powder ที่ไม่ละลายน้ำ แล้วก็ผมก็ลองเอา test เอา powder เนี้ยเอามาเผา นะที่ condition เนี้ยปรากฏว่ามันก็จะได้ นะ active carbon นะ ได้เป็น active carbon ดูลักษณะของมันเนี่ย นะ ที่ ลักษณะของมันเนี่ย
มันเป็นแผ่นมาครับอาจารย์
นะ แสดงว่านี่มันโชว์ได้เพียงแค่ อันเดียว
อาจารย์ดึงเป็นสองหน้าต่างไม่ได้เหรอครับดึงใส่มุมแล้วมันก็จะขึ้นสองหน้าต่าง คู่กันนะครับ
มาแชร์นี้ เนี่ยอันนี้คือจากผงไหมนะ จากผงไหม คือยังไม่ได้เอาผงไหมมาให้เราดูเนี่ย เอามาเสร็จปุ๊บ มาเผาเนี่ย กระบวนการเนี่ยจะเห็นว่า ลักษณะของมันเนี่ยจะมีความมันวาวสูง เห็นไหมเห็นที่มันเป็นแบบเป็นแผ่นๆงี้ไหม เนี่ยมันค่อนข้างจะมีความเป็นมันวาวสูง เพราะฉะนั้นเนี่ย คาดว่าน่าจะสามารถที่จะนำไฟฟ้าได้ดี คือจากประสบการณ์ที่ผ่านมาก็คือถ้าเกิดทำมาแล้วเนี่ย ถ้ามันดำดำถ้ามันดำเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็น coal มันจะเป็นถ่าน แต่ถ้ามันออกมีความมันวาวหน่อย ส่วนใหญ่การนำไฟฟ้ามันจะสูง แต่อันนี้คือเป็นการทดลองเบื้องต้นเรายังไม่ได้แบบทดลองไปแบบวิธีการอื่น แต่การแสดงให้เห็นให้ Kru_Mint เห็นว่า เส้นไหมอ่ะถึงแม้มันจะเป็นเส้นเล็กๆ มันจะเป็นผงเล็กๆ มันก็สามารถที่จะ ทำให้เป็น active carbon ได้ถ้ามี condition ที่ทำได้ เพราะฉะนั้นธนาคารเหมือนกันคือ hemp ของธนาคารน่ะ คือเราจะต้องเอามาแล้วอาจจะต้องเอาไปแช่ในพวก ที่เป็น base ก่อนนะ แล้วหลังจากนั้นทำให้เป็นผงก่อน ทำให้เป็น powder ก่อน พอทำเป็นผงเสร็จปุ๊บค่อยมาเผา อย่างเงี้ยมันน่าจะทำให้ได้อะไรที่มันเป็นแบบ detail มากกว่าที่เราจะไปเผา ในภาพรวมใหญ่ๆ ในเชิงของ mass อ่ะ เพราะนั้นก็จึงเปลี่ยนมาว่าเราอาจจะไม่ต้องทำในเชิงของ mass ก็ได้ แต่ว่าทำในเชิงของ ที่เป็นquality อ่ะคุณภาพของมันอะว่า ถ่านที่เผามาเนี่ยมันมีลักษณะสมบัติยังไง นะรวมไปถึงถ้าเกิดเราเตรียมเป็นผงเสร็จปุ๊บเราเอาไปใช้ไมโครเวฟ ในการ สมมติว่าเราเปรียบเทียบกัน
กระตุ้นมัน
แล้วก็ได้ทำมาเป็น active carbon เหมือนกัน นะ ซึ่ง property ของมันไม่รู้จะยังไงมันอาจจะไปถึงกราฟีนก็ได้ หรือเป็น active carbon ที่มันนำไฟฟ้านะมากก็ได้ อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราแบบ เขาเรียกว่าสามารถที่จะ ได้ material ที่เอาไปใช้ในด้านของพวก ไฟฟ้าเคมีต่างๆ พวกนี้ต่อไปได้
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ธนาคารจะต้องทำก็คือ เดี๋ยวเราต้องไปหา hemp ในส่วนที่เราจะมาทำอ่ะ จะใช้อะไรใช้ stem ใช้ก้าน เราต้องไปขอซื้อเข้ามา เนาะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะต้องเอามาแบบ เอามาตากแห้งอ่ะ เอามาทำให้แห้ง แล้วเราก็เอามาแช่ในพวกด่าง เพื่อย่อยขนาดของมัน แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำให้มันแห้งเป็นผงแล้วก็มาเผา อันนี้คือกระบวนการ pyrolysis แล้วก็หา property ของมัน ส่วนของไมโครเวฟเราก็ใช้ผงที่เราเตรียมนี่แหละไป vary ไมโครเวฟเอา นะ ไป vary ไมโครเวฟเอา เราก็จะได้
อาจารย์ครับแล้วไมโครเวฟของเรานี่จะต้องมีท่อมีอะไรต่อออกไหมครับหรือว่าธรรมดาเลย
ก็น่าคงจะต้องธรรมดาแหละ เพราะว่าไมโครเวฟคือเราจะต้องใช้ตัวกลางที่มันเป็นน้ำหน่อยนึงอ่ะมันถึงจะทำให้เกิดการให้ความร้อนได้อ่ะ
โอเคครับ
แล้วกระบวนการไอ้ตรงที่เป็นตัวระบายความร้อนของมันมันก็ระบายควันของมันก็จะมีอยู่ ในนั้นอยู่แล้วซึ่งเราถ้าเราเผาไม่มากมันก็ไม่กังวลเรื่องของควันหรอก คือเราทำเป็นในเชิงของแบบ ในเชิง เขาเรียกว่า ในเชิง small scale อะนะ
อ๋อ
อันนี้ที่เราได้มาเสร็จปุ๊บเราต้องเอาไปอันนั้นก่อนนะ
ครับ
เอาไปแช่ในกรดไนตริก คือถ่านของเราคือเพื่อเอาไปละลายพวกซิลิคอนออกไซด์พวกแคลเซียมหรือพวกอะไรที่มันเป็นพวก เกลือ มันก็จะมีแต่ที่เป็นคาร์บอนอย่างเดียว ดูภาพสวยงามมากนะ ภาพสวยงามมากเป็นมันวาวขนาดนี้เลยแบบ คือพยายามเดิมทีเผา เดิมทีผมเอาไปเผาที่800องศาเอาออกมาเสร็จปุ๊บหายหมดหายเกลี้ยงกลายเป็นเถ้าหมดเลย อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเผา อุณหภูมิกับเวลาไม่ดีเนี่ย โอกาสที่เราจะ ไม่ได้ถ่าน นะไม่ได้ active carbon เนี่ยค่อนข้างสูงมากนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้แบบ condition ของเราแบบดีๆหน่อย นะเสร็จปุ๊บอันนี้เราก็เอาไปเนี่ยเอาไป วิเคราะห์ หาพวก องค์ประกอบ ทีนี้เตาที่ใช้เนี่ยมันก็จะไซส์แค่นี้เอง เนี่ย เตาที่ใช้อ่ะมันก็จะไซส์แค่นี้เองเล็กๆนะ ซึ่งก็จะใส่โถไปได้ เลื่อนได้ละ ใส่โถไปขนาดเนี้ยเล็กๆขนาดเนี้ย เนี่ย
อ๋อ ไอ้โบ๊ทนี่มันทนความร้อนเท่าไหร่ครับอาจารย์
ใน อะไรนะ
ไอ้โถเนี่ยครับไอ้โบ๊ทเนี่ยครับมันทนความร้อนเท่าไหร่ครับ
โถ นี้มันเป็น
ซิลิก้า
พวก เซรามิก พวก porcelain พวกเซรามิกอุณหภูมิมันสูงเกินพันแหละ
โอ
อันนี้คือใช้ในการเผาอยู่แล้ว
้
แต่อุณหภูมิที่เราเผานี่ไม่เกินพันหรอก ยิ่งถ้ามีปริมาณน้อยๆเนี่ยเราต้องใช้เวลาน้อยนะ
ไม่งั้นไม่เหลือเลย
แต่จะอุณหภูมิต่ำอันนี้ไหมอ่ะที่เผาแรกๆไปอ่ะ เนี่ยเห็นอันนี้ไหม อันนี้ก็คือไหมอันแรกที่เผาไว้นะเห็นไหม เป็นเถ้าเลยอ่ะ
อืมใช่ครับ
เนี่ยเป็นเถ้าอันนี้ไม่เหลือเลย อันนี้คือลองเผาโดยการใช้ พวก เขาเรียกว่า กะลามัคคาเดเมียเนี่ย <coughs> condition ในการเผา มันก็จะแตกต่างกันไปอ่ะนะ เพราะฉะนั้น เวลาเราเผาเนี่ย เครื่องเนี้ยมันเนี่ยพอเผาเสร็จใช่ไหม ก็เอามาแช่ในกรด ไนตริก มันก็จะเกิด ปฏิกิริยาระหว่างกรดกับโลหะพวก ไอออน <coughs> พวกโลหะพวก กลุ่มโลหะพวกที่มันละลายได้อะมันก็ละลาย ออกมามันก็จะเป็นการเจาะทะลุ รู ของ Active Carbon น่ะ ลงไปด้วย
รูพรุนอย่างเงี้ยครับทำให้มันมีรูพรุนเพิ่ม
มันพุนเยอะขึ้นก็ลองคิดดูเวลาเราเผาอะ ในช่องโฮของมันที่มันอยู่ในถ่านเนี่ยมันอาจจะมีพวกซิลิก้า หรือมีพวก เถ้า หลงเหลืออยู่ในนั้นนะที่อยู่ในรูของมันนะ หรือไปปิดรูอ่ะการที่เราเติมกรดเราใช้กรดเข้าไปปุ๊บกรดเนี่ยมันจะกัด มันจะไปกัด <coughs> ไอ้พวกที่มันเป็นเถ้าหรือเป็นพวกซิลิคอนหรือซิลิก้าพวกนั้นเนี่ย ให้มัน เป็น <coughs> เขาเรียกว่าให้มันเป็นรูพุน นะให้มันเป็นรูพุนมากขึ้น ผมไม่แน่ใจว่าผมไปวัดลองไปดู EM ละ ในระดับหนึ่งอ่ะ ไม่แน่ใจพอดีผมยังไม่ได้เอารูปมาโชว์เดี๋ยววันหลังจะเอารูปมาโชว์ ที่ข้างในก็จะเป็นรูสวยงามมาก เป็นรูพุนสวยงามมากเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะเอามาโชว์ <coughs> ทีนี้ตรงที่ไอ้ตรงเนี้ยเตาเนี้ยเรามีข้อเสียคือเราไม่สามารถที่จะฟูไนโตรเจนแก๊สเข้าไปได้ให้เป็นบรรยากาศไนโตรเจน แต่ว่าเวลาที่เราทำเนี่ยเราก็จะใช้วิธีการที่ เราก็จะโฟไนโตรเจนน่ะใส่เข้าไปในนี้แล้วก็ปิดฝา เวลาเผาปิดฝานะ
อ๋อ
ถ้าไม่เผาปิดฝาปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นเถ้า
เพราะว่ามันมีออกซิเจน
ใช่คือเวลาอย่างเตาเผาอะ เตาเผาเนี่ย เวลาใส่เนี่ยอยู่ประมาณสัก8เนี่ยแม็กซิมัมละ8โถอะเนี่ยตัวให้ความร้อนอยู่ข้างๆตรงเนี้ย นะ <coughs> ทีนี้เวลาที่อันนี้ในนี้มันก็จะมีบรรยากาศของออกซิเจนเนาะ แต่การที่เขาเติมบรรยากาศไนโตรเจนเข้าไปก็คือทำให้ไม่เกิดปฏิกิริยาการเผาไหม้เกิดขึ้น เพราะถ้าเกิดมันไม่มีออกซิเจนมันก็ไม่เกิดการเผาไหม้ไม่เกิดการลุกไหม้ มันก็คือเป็นการเหมือนกับทำให้ความร้อนเนี่ยช่วยให้ พวก volatile material ที่อยู่ใน material อ่ะมันระเหยออกไปมัน volatile ออกไปนั่นเอง นั่นคือเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงจะต้องเผาในบรรยากาศของไนโตรเจน แต่เครื่องมือของเรานี่ยังไม่มีบรรยากาศไนโตรเจน ยังไม่ adapt ที่เข้าไปเพื่อที่ใช้เป็นบรรยากาศไนโตรเจนเข้าไปได้เนี่ย เพราะฉะนั้นวิธีการคือเราก็เผาแบบปิดฝา แล้วก็ flow ออกซิเจนเข้าไปข้างใน มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะ ซึ่งตรงนี้เวลาเผามาเนี่ย ถามว่ามันได้ยิวของมันเนี่ย น้อยกว่าที่ควรจะเป็นไหม มันก็จะได้ยิวที่น้อยกว่าควรจะเป็นเพราะว่า มันมีการเผาไหม้เกิดขึ้นบางส่วน อย่างเช่นใช้2กรัมเนี่ยอาจจะเหลือแค่ประมาณ 0.1 0.2 กรัมแค่นั้นเอง นะเผาไปจะเหลืออยู่ประมาณครับ 10-20% แต่การใช้บรรยากาศไนโตรเจนเนี่ยยิวมันจะเยอะขึ้น เพราะนั้นเขาจึงนิยมแบบใช้ในบรรยากาศของไนโตรเจนมากกว่า นะแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรแล้วก็ใช้อันเนี้ยในการเผาไปได้ อันนี้ก็จะเป็นนะเป็น ลักษณะของ สิ่งที่เราจะ ทำได้นะเพียงแต่ว่าเราต้องมาเตรียมนะซึ่งต้องรีบทำรีบทำก่อนที่เขาจะตีพิมพ์ ก่อนที่คนอื่นเขาจะตีพิมพ์ เพราะฉะนั้นวันเสาร์อาทิตย์อ่ะก็ถ้าว่างก็สามารถเข้ามาทำได้เลย แล้วก็ทำเก็บไว้ไม่ต้องรอให้ลงทะเบียนหรือสอบหัวข้อหรือสอบโครงร่างอะไร ว่างๆแล้วก็เข้ามาแล้วลองมาทำก็นัดเวลากัน นัดอะไรตอนที่ช่วยผมอยู่จะได้แนะนำ ห้องอุปกรณ์จะได้มีโต๊ะมีอะไรต่างๆที่แบบ มาไว้เวลาที่จะ มาทำแลบเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะทำได้หรือบางทีเราอาจจะดีไซน์แลบบางอย่างเราไปทำที่บ้าน ที่บ้านของเราอย่างเงี้ย แลบบางอย่างที่ไม่ได้เราก็ต้องมาทำ ที่ในมหาลัย อย่างเงี้ย แล้วชั้น3ก็มีอินเทอร์เน็ต ก็มีอินเทอร์เน็ตที่จะ search ต่างๆพวกนี้ได้ ก็ต้องนัดกันนะว่าจะมาเมื่อไหร่ Kru Mint เป็นไงบ้างครับ ได้ยินแล้วครับได้ยินแล้ว วันนั้นเป็นไงบ้างปลอดภัยดีทุกคน อืม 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 นี่จังหวะเวลา ประกัน อ๋อ อืมประกันชั้นหนึ่งก็ไม่ได้จ่ายหมดเหรอ อ๋อ อืม ก็ประกัน คือถ้า สมมติว่าเกิดการชนมีประวัตินี่ปีต่อไปก็ต้องจ่ายประกันแพงกันเนาะ ก็เสี่ยงประกันเนี่ยนะแต่ก็ถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์ไปนะก็ดีแล้วที่ไม่เป็นไรครับที่ไม่เป็นไรทุกคนเนาะเพราะเงินทองมันเสียไปมันก็หาใหม่ได้แต่ถ้าเราเสีย อะไรอวัยวะเสียหรือสุขภาพหรืออะไรต่างๆที่เกิดจากอุบัติเหตุนี่มันเอาคืนมาไม่ได้ <laughs> มีเงินเป็นร้อยล้านก็เอาคืนมาไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจังหวะเวลาแต่ก็คง มันก็สอนให้เราว่าไม่ประมาทอะเนาะอันไหนมันก็เกิดขึ้นได้อะบางทีก็เออก้มไปหยิบทีเดียวอาจจะแบบ
ค่ะ
ไม่มีปัญหาอะไรอะไรเงี้ยนะแต่ก็อาจ จะเกิดอุบัติเหตุได้นะ
ใช่
ก็ต้องคอยระวังเนาะก็ไม่เป็นไรคือจริงๆวันเนี้ยนะ วันนี้ก็เข้ามาก็นั่งคุยกับธนาคารก่อนนะว่าเออผมก็ทำแลบ คือแลบโน้ตฮาวมีอยู่แล้วเหลือพวกเราเข้ามาสวม ตรงที่เป็นวิธีการหรือการทดลองขั้นตอนเนี่ยแค่นั้นเองซึ่งคิดว่าทำจริงๆอ่ะระยะเวลาก็คงจะไม่นาน นะในการที่เราจะทำ ตรงนี้นะ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างไหมตอนนี้ก็เริ่มได้ผลคืบหน้าไปละอย่างน้อยก็คือ